เอาล่ะพูดถึงเรื่องขององค์กรระหว่างประเทศนะครับผมไปกันที่ IMF นิดหนึ่งผมอยากจะชี้ให้เห็นถึง 2 มาตรฐานเพราะว่าถ้าคุณเห็น headline เนี่ยคุณจะเห็นว่านี่ IMF เนี่ยออกโรงเตือนสหรัฐว่าทำไมขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน อันนี้ headline มาพักหนึ่งแล้วนะฮะแต่วันนี้ผมหยิบมาพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี 2 มาตรฐานอยู่คือ IMF เนี่ยเขาบอกว่าสหรัฐควรดำเนินการที่เป็นประโยชน์มากกว่าด้วยการคงนโยบายการค้าแบบเปิดซึ่งเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจสหรัฐเองมาโดยตลอดโฆษก IMF นะจูลี่โคแซกเขาเตือนหลังจากที่สหรัฐเนี่ยประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจีนมูลค่า 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ 660,000 ล้านบาทได้เทียบเท่านะฮะความตึงเครียดทางเศรษฐกิจระหว่าง2ประเทศทั้งจีนและสหรัฐจะส่งผลต่อการค้าขายและการเติบโตของเศรษฐกิจโลก IMF ระบุว่าเฉพาะปี 66 ที่ผ่านมาทั่วโลกมีกรณีจำกัดกีดกันทางการค้าแล้วมากถึง 3,000 กรณีทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าจากปี 2562 ความขัดแย้งระหว่างประเทศซึ่งมาจากสงครามการค้าซึ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ข้อบาดหมางเป็นระดับข้อพิพาทไปถึงองค์การค้าโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะ 2-3 เท่า ดูตัวเลข IMF เขาบอกว่าจาก 1,000 กรณีเป็น 3,000 กรณีที่ขัดแย้งกันการแตกกลุ่มหรือ fragmentation ทางเศรษฐกิจของโลกก่อให้เกิดผลลัพธ์ได้มากมายรวมถึงความเสี่ยงที่จะฉุด GDP โลก ให้ลดลงถึง 7% หรือเทียบเท่ากับ GDP ของเยอรมนีและญี่ปุ่นรวมกันถ้าเกิดการค้าขายนั้นหยุดชะงัก ในกรณีที่เลวร้ายก็คือมีการแตกกลุ่มซึ่งรุนแรง ความเสียหายสูง 7% ของ GDP โลกอาจถูกฉุดหายไปถ้าเกิดการค้าชะงักงัน อเมริกาเขาตอบโต้จีนเนี่ยในมาตรการทางการค้าต่างๆเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงสงครามเย็นทางการค้า เขาแย่งชิงเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ชิปเขาไม่ต้องการให้จีนก๊อปปี้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ชิปแล้วไปใช้ในการผลิต อาวุธรวมทั้งเครื่องบิน การควบคุมเครื่องบินเนี่ยนะฮะสมองนะฮะอยู่ที่คอมพิวเตอร์ชิปเซมิคอนดักเตอร์เขาแข่งกันเรื่องนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเขาคว่ำบาตรกันเรื่องนั้นเต็มๆสินค้านำเข้าจากจีนโดนมาตรการนำเข้าโหด ภาษีขึ้น 100% ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นการทำให้การค้าไม่เสรีระหว่างสองประเทศนี้และจะมีผล แน่นอนทำให้หลายบริษัทย้ายฐานการผลิตถ้าคุณจะส่งออกสินค้าเข้าสหรัฐคุณก็คงจะย้ายมาสู่ การลงทุนในตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือในกลุ่มอาเซียนเนี่ยแหละรวมทั้งไทยเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียที่คุณต้องการเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะส่งออกป้อนเข้าสู่สหรัฐ decoupling ในลักษณะนั้นคงจะเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ไม่ต้องใช้อะไรมากในการวิเคราะห์ทุกคนทราบแต่ว่าผมจะบอกว่า ถ้าคุณผมแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้ามีเวลาว่างไปดูอัตราภาษีที่จีนเนี่ยเก็บ จีนเนี่ยเก็บดูไม่ต้องดูจีนนะฮะ ดูไทยฮะ จำคำผมนะฮะ อัตราภาษีที่ไทยเก็บ ที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศเพื่อนบ้านของเราแต่ละประเทศเก็บและที่จีนเก็บเนี่ยสินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐและยุโรปเนี่ย มันสูงมากและมันโหดมาโดยตลอด พูดง่ายๆคือประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยรวมทั้งจีน และประเทศซึ่งยากจนเนี่ย รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านของไทยหลายประเทศเนี่ย พูดง่ายๆคือทั้งอาเซียนและจีน เก็บภาษีสินค้าซึ่งนำเข้าจากอเมริกาเนี่ยนะฮะ สูงมากยุโรปด้วย เก็บสินค้านำเข้าจากยุโรปและอเมริกาสูงมากรวมทั้งอะไรรวมทั้งที่อเมริกาเพิ่งขึ้นกับจีนและนั่นก็คือรถยนต์ ภาษีที่อเมริกาเก็บเนี่ย ยังไม่เท่าฮะ ที่เขาขึ้นไปแล้วเนี่ยยังไม่เท่า ที่ตามปกติเนี่ยประเทศย่านนี้ในเอเชียเก็บ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาควรถูกตำหนิก็จริงเพราะว่าเขาเป็นประเทศซึ่งชูการค้าเสรีอ่ะ ประเทศย่านเอเชียนะฮะไม่เคยปฏิบัติ ในเรื่องนี้ในแบบที่เอื้อให้มีการค้าเสรี เอาเปรียบประเทศอื่น โดยการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าเพียบเยอะมากรวมทั้งแน่นอนรถยนต์ ตั้งแต่จีนนะฮะยันไทย เพราะฉะนั้นผมไม่อยากตำหนิอเมริกามากเรื่องนี้ เขาทำในสิ่งที่ประเทศในเอเชียทำกับเขามาโดยตลอดแต่บังเอิญเขาต้องมาทำตอนนี้เพราะว่า เขาแข่งขันสูงมากกับจีนแค่นั้น